ซัมซุงสวัสดีค่ะ วันนี้มีในเรื่องของตัว Galaxy A73 5G มาแนะนำให้กับคุณลูกค้านะคะสำหรับลูกค้านะคะที่เป็นในเรื่องของตัวสายเล่นเกมค่ะ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของตัวที่ทำให้ลูกค้าค่ะสามารถเล่นเกมได้ลื่นขึ้นนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัว Galaxy A73 5G ค่ะ นอกจากตัวนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับกับลูกค้าที่ชอบเล่นเกมแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะยังมาในราคาเบาๆนะคะ แล้วก็สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ด้วย ตัวนี้ค่ะจะสามารถกันน้ำได้นะคะ เป็น IP67 ค่ะ กันน้ำได้ลึก 1 เมตรนะคะ นาน 30 นาทีค่ะ นอกจากว่าจะกันน้ำแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของตัว CPU ที่เป็นในเรื่องของตัว Snapdragon 778G นะคะ ตัวนี้เหมาะกับลูกค้าที่ชอบในเรื่องของการเล่นเกมมากเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เวลาเราเล่นเกมนะคะ มันลื่นแล้วก็เสถียรขึ้นด้วย มาพร้อมกับตัวแรม8นะคะ ความจุ 128 ค่ะ หากในเรื่องของตัวแรมนะคะ ตัวแรม8เนี่ยค่ะ หากในเรื่องของตัวแรมไม่พอนะคะ เราสามารถทำในเรื่องของตัวแรมพัดได้อีกค่ะ ก็คือการที่เราสามารถเปลี่ยนในเรื่องของตัวความจุ 128 นะคะมาเปลี่ยนเป็นตัวแรมให้มันเร็วแล้วก็แรงขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ นอกจากจะเป็นในเรื่องของตัวสเปคที่ดีแล้วนะคะ เป็นสเปคเทพสำหรับลูกค้าที่ชอบเล่นเกมแล้วอะค่ะ ตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับตัวกล้องนะคะ ที่โดดเด่นมากเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้สามารถ ความละเอียดตัวกล้องอะค่ะสูงสุดได้อยู่ที่ 108 ล้านนะคะ แค่ลูกค้ากด3ส่วน4ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกให้เป็น 108 ล้านได้เลย กรณี 108 ล้านนะคะ เดี๋ยวลองถ่ายให้ดู ตัวภาพที่เราได้ในเรื่องของตัว 108 ล้านเนี่ยค่ะ ตัวภาพอะค่ะมันจะมีความคมชัดมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ต่อให้เราซูมภาพเข้าไปอะค่ะ ตัวนี้มันก็จะไม่แตกไม่เบลอ ตัวนี้มันก็จะได้ภาพที่มีความละเอียดแล้วก็คมชัด อันนี้คือข้อดีของตัว 108 ล้านนะคะ ตัวนี้นะคะ นอกจากสเปคที่ดีแล้ว ตัวกล้องที่ดีแล้วอะค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับในเรื่องของตัวโปรโมชั่นด้วยนะคะ โปรโมชั่นของเราค่ะ ตัวนี้นะคะ จากปกตินะคะ 17,999 บาทค่ะ วันนี้เรามีโปรลดพิเศษให้ลูกค้านะคะ ลดไปเลยค่ะ 1,500 บาท ตัวเครื่องนะคะจะเหลืออยู่ที่ 16,499 บาทค่ะ นอกจากลูกค้าจะได้ลด 1,500 บาทแล้วนะคะ หากลูกค้ามีบัตรเครดิตที่ร่วมรายการนะคะ ลูกค้าจะได้ 0% อีก 10 เดือนค่ะ 0% 10 เดือนตัวนี้นะคะ จะตกเดือนละ 1,649 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะ นอกจากลูกค้าจะได้รับส่วนลด แล้วก็ยังจะได้ 0% แล้วนะคะ ตัวนี้ของเราอะค่ะ ยังจะมีในเรื่องของการบริการหลังการขายนะคะ หากตัวเครื่องมีปัญหานะคะ เราสามารถแวะเข้าได้ทุกศูนย์ของ Samsung นะคะ หรือหากลูกค้าไม่สะดวกนะคะ ที่จะเข้าศูนย์ ตัวนี้ของเราอะค่ะ ก็จะมีบริการในเรื่องของตัว door to door นะคะ รับส่งเครื่องซ่อมมาหาได้ฟรีถึงหน้าบ้าน ตัว door to door ตัวนี้เราสามารถโทรได้นะคะ อยู่ที่ 1282 แจ้งเครื่องซ่อมค่ะ แจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้าไปรับเครื่องที่หน้าบ้านได้เลยนะคะ หากตัวเครื่องเสร็จแล้วอะค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ confirm ที่อยู่เพื่อที่จะส่งกลับมาให้ลูกค้าที่บ้านด้วยเหมือนกันค่ะ หรือจะเป็นในเรื่องของตัว ศูนย์บริการของเรานะคะ จะมีจุดรับส่งเครื่องซ่อมมาหามากกว่า 103 จุดทั่วประเทศเลยนะคะ หรือจะเป็นในเรื่องของตัวศูนย์บริการมาตรฐานนะคะ มีมากกว่า 43 สาขาทั่วประเทศนะคะ ตัวนี้ลูกค้ามั่นใจแล้วก็อุ่นใจได้เลยนะคะ หากลูกค้าใช้ซัมซุงอะค่ะ ตัวนี้เราจะดูแลตลอดอายุการใช้งานที่ลูกค้าใช้ซัมซุงเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ